สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ
คุณจะจำไม่ได้ ว่าคุณเคยได้รับการบำบัดด้วยการสะกดจิต
เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งของก่อน อ่ะพาสต้าหมด เดี๋ยวดู เฮ้ย อยู่ในคลังสินค้านี่ พาสต้าเรามีอยู่ในคลังสิน คือหมดแล้วสั่ง
อย่าบอกนะ ว่า
สวัสดีครับ มาเดี๋ยวเราไปจัดของและเปิดร้านกันเลย ไป ไป กล่อง ข้างละ เดี๋ยวเราจะเปิดร้านละ วันนี้เอาจบแค่วันนี้ โอ้ย
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ถังขยะ อุ้ยเชอรี่โคล่า อุ้ย อ่ะอุ้ยอุ้ยลื่น อุ้ยลื่น เอาอุ้ยลื่นอ่ะอุ้ยลื่น
หยิบไม่ได้
ฮะ
หยิบไม่ได้ แค่ลองปิดร้านตอนที่ลูกค้าอยู่ในร้านสิ
เดี๋ยวก็จะได้ไม่กูดแบดหรอก
พูดแบดเพราะอะไร
ไม่พึงพอใจไง
พึงพอใจคือ
กูดคือพึงพอใจ
แบดคือ
ไม่พึงพอใจ
แสดงว่า พึงพอใจ
Thank you. Hello.
เออเออ
See you later.
ผมเป็นคนน่าสงสาร ผมเป็นคนขาด ผมเป็นคนฆ่าทุกคนครับ
อ๋อ
คุณชาลี คุณพูดแบบนี้ยอมรับสารภาพเลยนะ ครับ ผมยอมรับก็ได้ผมยอมรับทุกอย่างเลย ผมกล้าไป แล้วมันจะทิ้งผมไป ผมทำได้ทำไมผมไม่กล้าบอกผมด้วย ที่บอกว่า คุณฆ่าน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลคือที่คุณตา และน้ำตาลแม่ว่าน้ำตาลของใครจริง ผมได้ แต่คุณแล้วซื้อสิ่งที่ดี
สวัสดีครับอยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ
ผมได้ยินว่า คือ นี่คือความทรงจำคุณ ว่า
อะไร
เลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องอโป
มันดู
เกอร์
ที่
อโปบอกเกอร์นะครับ วิ Natpakhan Chankapoe ครับ
คุณจำไว้นะว่าเราสงสารกันไม่ต้องในการสิ่งจำเป็น
ไม่ อันนั้นชื่อช่องอโปครับ
ไม่ว่าจะเห็น
แม่
คลิป เห็นรูป
ไม่
หรือว่า
พูดว่า
ก็ยัง
บอกเพื่อนตัวเอง
ก็ชื่อช่องภาษาอังกฤษอืม
สำหรับหมอนะคะ หมอประเมินแล้วก็สังเกตอาการของคุณจอยมาตลอด หมอเชื่อค่ะว่าคุณคือความเสี่ยงของคุณ
ก็เปิดร้านไปเรื่อยๆเลยครับ
เราควร
และเดี๋ยวเราจะสั่งของ
มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ได้รับการยอมรับทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่เขาใช้กันอยู่จริงๆแต่มันจะได้ผลจะทำให้คุณจอย
แม่ก็บวมอีกแล้ว
หรือยอมรับ
เออ อันไหนหมดสั่ง
คุณจอย
คือเราต้อง
รู้สึก
แต่อันนี้ไม่มีหนึ่ง
โอ้ยลื่น
สอง
คุณจอยส่งมาแล้วค่ะ
เท่าไหร่ละ
โอ้ยลื่น
โอ้โห38 39 ดอล
ไม่เอา
โอเค
เราเริ่มหวาน
แล้วก็โอเค เดี๋ยว
คุณจอยจะทำค่ะ
เราขอสั่งไปหนึ่งกล่องกันนะคะ
เขาโทรมาหาหมอสองครั้ง ครั้งสุดท้ายที่คุยกันหมอได้ยินเสียง
โอเค
แล้วก็ตกใจแล้วก็มองเห็นว่าหมอกำลังพูดเข้าไปดู
คือการพบสารที่ ฤทธิ์ใช้ยา
สวัสดีครับ อันนี้คือเวลาส่งจริงเลยนะครับ
หมอเป็นคนให้เขาเอง
ตอนนี้เป็นเวลา
มันเป็นยาที่ช่วยอาจารย์
บ่ายทุ่ม
อืมที่ผมอยากคุณใจ คุณใจ
See you later. Good day. Goodbye.
Good day.
เราก็ทานจบวันที่ 91 แล้วเดี๋ยวเราจะมีต่อวันที่ 92 แต่ว่า เราจะสั่งซื้อของภายในตรงนี้ หลังจากร้านปิดตัว ก็คือมันจบวันแล้วจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเช็คของนะครับ ว่าอะไร ไม่มีพาสต้า เกลือ เราจะต้องเก็บไว้ก่อน โอเคร้านปิดแล้วเราจะมาเช็คของกันอะไรอยู่กี่อัน
ย้อนรวมไปถึงคดีฆาตกรรมอีกคดี ที่เป็นคดี
เดี๋ยวเราจะ
พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับรู้รับทราบ ผมขอเชิญพันตำรวจเอกปราณนพัชระ หัวหน้าชุดหน่วยสืบสวนคดี เป็นผู้แถลง
โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน พอครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ซีเรียลลดราคาลดลง
คนร้ายก็รับสารภาพแล้วหลักฐานทุกอย่างก็ครบถ้วน ทั้งอาวุธที่คนร้ายใช้ผลชันสูตรศพและก็ลายนิ้วมือจากนิติเวช แล้วก็ยังมีหมายเรียก
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน
เราจึง
แล้ว
ที่ยังหาแรงจูงใจในการฆ่าไม่ได้
บ๊ายบายจ้า แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และอโปบล็อกเกอร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ